ครับสวัสดีครับ FC เสือหาญที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ วัดชาประกูดครับ มาทำบุญครบรอบ ของวันตายของคุณพ่อนะครับ3 ปีแล้วครับที่เราทำให้ท่าน ก็วันนี้ก็กับข้าวมากมายนะครับบรรดาญาติพี่น้อง ครอบครัวพวงจันทร์ เราก็จัดเตรียมอาหารไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ บรรดาอาหาร เยอะแยะมากมายนะครับเราทำบุญให้คุณพ่อนะครับครบรอบ3 ปีที่ท่านเสียไป ก็มีแต่บรรดาญาติพี่น้อง ลูกๆหลานๆ โอ้มองไม่เห็นมันมืด นี่ครับลูกหลาน คุณพ่อผองพวงจันทร์ รำลึกถึงท่านนะครับวันนี้ จัดเตรียมไว้เรียบร้อย อียะอันนี้ลูกสาวหลาของคุณพ่อผอง ลูกสาวหลา
ลูกสาวคนเล็ก แต่ไม่เล็ก
<laughs> ลูกสาวคนเล็ก อ้าว ครับเราก็ได้เตรียม ของไว้เป็นที่เรียบร้อย ก็ถึงเวลาก็ พระสงฆ์ก็จะขึ้นมาทำพิธี ที่เตรียมข้าวตักบาตรใส่บาตรไว้เรียบร้อยนะครับบรรดา ลูกๆหลานๆของคุณพ่อ รำลึกถึงพระคุณพ่อนะครับรำลึกถึงพระคุณพ่อคุณพ่อผองพวงจันทร์ มานี่เดี๋ยวนี่ วันนี้วันอาทิตย์ที่20 ธันวาคม 2526นะครับพี่น้อง ครับเราก็ได้จัดเตรียมไว้ทะลอ พระคุณเจ้าขึ้นมาทำพิธีนะครับ เตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อย ครับ ครบรอบ3 ปีคุณพ่อ ปีนี้เป็นปีที่3แล้วแต่ยังอยู่ในใจลูกหลานเสมอ ลูกหลานไม่เคยลืม ถึงเวลาก็มาทำบุญให้ท่านนะ ถ่ายอายุใกล้ๆนะ เพื่อคุณพ่อจะให้โชคเนาะ เนี่ย เด้อพ่อเอ้ยลูกหลานมาทำบุญแล้ววันนี้ อ้าว FC มีครับ FC เรา บอกดังๆเนี่ย
วันนี้เราจะมาทำบุญครบรอบ3 ปีให้กับคุณพ่อ
คุณพ่อผองพวงจันทร์
นี่เราอยู่ที่วัดทราบกูนะคะ
วัดสร้างผักกูดนะคะ
เราจะมาทำบุญฉันเพล ก็ให้ทุกคนติดตามเนาะ FC เสือหาอีสานใต้แล้วเราก็จะทำคลิปให้คุณเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
ครับ โอเคคลิปเราดีมีคุณภาพครับ
ฝากกดแชร์กดไลค์ เอาใครชอบก็ต้องกดไลค์นะคะใครไม่ชอบก็ต้องกดไลค์
<laughs> โอเคโอเค ลูกหลานเยอะ อันนี้ลูกหลาน คุณพ่อผอง ครอบครัวพวงจันทร์ ดูสิครับ เตรียมพร้อมแล้ว มืดไปหน่อยมืด อันนี้ พี่ชายสุดหล่อ <laughs> กินของหวานแล้ว อันนี้หลานชายคุณพ่อผอง อันนี้ก็หลานสาว อันนี้ก็หลานชายนั่งฟังในแล้ว นี่ครับมีแต่บรรดาลูกๆหลานๆอันนี้หลานทั้งนั้นอันนี้ลูกสาวโต นี่สาวหลา คุยเรื่องหวยกันอีกแล้ว ลอตเตอรี่ไม่มานะวันนี้ ใจร้าย อย่าเพิ่ง โอ้หลานสาวสดสวยหลานสาวสุดสวย หลานสาวสุดสวย ไหนบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายก่อน
สู้ๆ mini heart mini heart ยังไง mini heart อ่ะไหน I love you ยังไง I love you อ่ะ
ชื่อ
เอา
สู้ๆไหนเฮ้ย อะไรอ่ะ สู้ๆหรือให้หวย
ไม่แม่นเลย ลอตเตอรี่ก็ได้
อันนี้นางงามอันนี้ก็นางงาม อันนี้นางงาม อันนี้ออก YouTube นะนางงามออก YouTube นางเอกของช่องนี่มั้งเนี่ยติดต่อหานางเอกของช่องก่อนนะ
เปลี่ยนได้แล้วเปลี่ยน
<laughs>
ถ่ายแล้วไปตัดต่อด้วยนะ
นี่ไงตัดต่อพร้อม
ถ่ายมาต้องสวยนะ
สวยดิ นี่ครับบรรดาลูกหลาน
มาแล้วหยก
ฮะ
นี่ หยกมาแล้ว ถ้ามาไวอ่ะ
ของอะไรที่คุณพ่อชอบ ทำบุญ ถวายกับพระให้ท่าน นี่ ตอนท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านชอบมากที่สุดคือ M150 ดูสิครับ ท่านยังยิ้มให้ลูก ลูกหลานๆเสมออยู่ในใจลูกหลานตลอดไป นี่มัคคทายกกำลังจัด ของ เพื่อที่จะถวายพระ พระขึ้นกี่โมงครับเนี่ย
10:30ครับ
10:30นะ
ครับเดี๋ยว 10:30ผมจะ
ครับผม
รอเวลาแป๊บ
ครับผมเตรียมพิธีเตรียมอาหารไว้เรียบร้อยหมดแล้ว ใส่ให้เต็มแหละเดี๋ยวพระก็ขึ้นแล้ว
ใส่เต็มเลย มีไหมล่ะ
มีก็ ไม่ต้องเปิดแล้วมั้ง
ฮะ
เอามาเปิดมาอีกแหละเดี๋ยวเหลือใส่กระติก มันหนาวมากเลยเช้าเท่าไหร่
อาจารย์ขายไม่ได้นะ
นะผมงานขาน้ำเย็นไม่ได้
เออผมไม่กินเลยน้ำเย็น
ผมไม่ได้เลยผมใส่กระติกมาเนี่ย
ผมไม่ได้เลยน้ำเย็น
ไม่ได้เลยผม
เช้ามานี่กินน้ำธรรมดาเย็นน้ำเย็นผมกินไม่ได้เลย
มันคนมันเคยกินมันก็ติดนะ
เหมือนผมจะว่านะกินน้ำเย็นแล้วมึงกินเหมือนมึงกินน้ำไม่อิ่มอ่ะ
นะ <laughs> ใช่ถูกต้อง <laughs> คนกินน้ำเย็นไม่กินน้ำเย็นก็กินน้ำไม่อิ่มเหมือนกัน
ใช่ อันนี้ปีที่เท่าไหร่เนี่ย
ปีที่สาม
ที่สาม
ปีที่สามละก็แบบนี้ทุกปีแหละ เร็วนะปั๊บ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 ปีนึง
แป๊บ ปีที่แล้วก็พาไปรับมาแป๊บหนึ่ง
ก็นั่นเลยดิ
นี่ถึงแล้ว
ถึงอีกแล้ว มันทำอย่างนี้แหละลูกหลานมันคิดถึงอยู่ในใจลูกหลานตลอดอ่ะ
ดีแล้วได้รวมญาติ
ใช่
รวมลูกรวมหลาน
มีแต่ลูกหลานไม่มีใครเลย ญาติลูกหลาน ใส่ให้เต็มเลยลูก
ไอ้พี่ตรงนั้นขายหมดแล้วเหรอ ที่ไปตรงนั้น
ก็พ่อเขาแบ่งให้
แบ่งมาแล้วหมด
แบ่งให้ มันก็แบ่งให้ลูกๆแล้ว ลูกๆหลานๆแบ่งเป็นส่วนสัดส่วนสัดส่วน
ตอนก่อนก็ไปเช่ากันปลูกมันอยู่ตรงนั้นน่ะ
เนี่ย
ตรงขุดมันตรงอะไรอยู่ในซอยไอ้ข้างหลังที่ตอนเขาแบ่งใหม่ๆแล้ว
เนี่ย
ไปไหนเนี่ยแม่ไปไหนเนี่ยแม่
เดี๋ยวเหลือก็ไปเทใส่กระติกเลยติกสีส้ม ครับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับช่องเสือหาญอีสานใต้ครับ สวัสดีครับ